สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ grid start นะครับการ qualify ก็เสร็จสิ้นกันไปทั้ง 3 ช่วงนะครับจริงๆในรอบนี้ก็มีวันนี้นะฮะมีกิจกรรมอยู่ก็คือ FP3 ก่อนหน้านั้นแล้วก็ช่วงเวลาประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็เป็นการ qualify กันไป ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของ pole นะครับออกสตาร์ทคันแรกในพรุ่งนี้แชมป์โลกจาก Red Bull Racing ครับ Max Verstappen นะครับนี่ก็คือเป็นสนามที่ 3 นะครับเจ้าตัวเองก็คว้า pole มาได้สำเร็จนะฮะแล้วก็ 2 คนตามมานะครับจอร์จ รัสเซลของ Mercedes แล้วก็ลุยส์ ฮามิลตันของ Mercedes ครับคันที่ 4 ก็เป็นเฟอร์นันโด อลอนโซครับคันที่ 5 คาร์ลอส ไซคันที่ 6 แรนซ์ สโตรคันที่ 7 ชาร์ล เลอแคลร์คันที่ 8 อเล็กซ์ อัลบอนคันที่ 9 เปียร์ แกสลีย์ คันที่ 10 นิโก้ ฮาวเคนเบิร์กคันที่ 11 เอสเตบาน โอคองคันที่ 12 ยูกิ ซูโนดะคันที่ 13 แลนโด นอริสคันที่ 14 เควิน แมกนูเซนคันที่ 15 นิก เดฟรีคันที่ 16 ออสการ์ ปิอัสตรีคันที่ 17 จัวโกนยูนะครับคันที่ 18 โลแกน ซาเจนนะครับคันที่ 19 วอลเทอรี่ บอตัสและคันที่ 20 ปิดท้ายเซโจ เพเรสกันนะฮะ ถ้าดูในการฝึกซ้อม FP3 หรือจะเป็น FP2 FP1 ในก่อนหน้านั้นเนี่ยคนที่เรียกว่าเหนียวกันจริงๆบท ผัดกันบี้ผัดกันบทขึ้นมาก็คงจะเป็น สองนักแข่งนะครับที่ฟอร์มนิ่งเหลือเกินอย่างแม็กเวอร์สตัปเปนนะครับก็เร็วแทบจะทุกรอบกันเลยทีเดียวนะครับอยู่ในหัวแถวไม่เคยหลุดกันไปเลยเนี่ย อีกคนหนึ่งก็คือเฟอร์นันโด อาลอนโซนะฮะจาก Aston Martin ก็ยังคงร้อนแรงกันไม่จบไม่สิ้นกันเลยนะฮะแต่นะครับพอเข้าสู่ช่วงของการ qualify นะครับในแต่ละช่วงเนี่ย moment มันก็อาจจะแตกต่างจากการฝึกซ้อมในที่ผ่านมาเพื่อนๆครับก็คือการฝึกซ้อมเนี่ยเราก็จะต้องลุ้นว่าฝนมันจะมาเมื่อไหร่ซึ่งมันมาจริงๆนะครับบางช่วงก็เรียกว่าสร้างความชุลมุนวุ่นวายกันพอสมควรนี่แหละผมเองก็ลุ้นเหมือนกันนะฮะในช่วงของ Q1 Q2 Q3 เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับฝนจะมาป่วนทำให้ grid start เนี่ยมันออกมายังไงกันไหมแต่สุดท้ายนะครับก็ไม่มานะครับก็ถือว่าโชคดีไปนักแข่งทุกคนก็ลงสนามไปพร้อมกับกดเวลากันได้อย่างมันเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวนะครับก็มาดูที่ในส่วนของการ qualify รอบแรกนะครับ Q1 เนี่ยเป็นยังไงนะครับคนที่ไปเปิดหัวตารางไว้ก่อนเลยก็คือนิโก้ ฮาวเคนเบิร์กของ Haas นะครับก็กดไปที่1นาที 18.373 นะครับหลังจากนั้นเซโจ เพเรสนะครับก็น่าเสียดายนะครับที่ธงแดงเกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าไปวิจัยกรวดในโค้งที่3มาทุกคนก็เป็นเหตุให้นะครับนักแข่ง คนนี้ก็ไม่สามารถที่จะซ่อมรถได้ทันนะครับเตรียมรถได้ทันผลก็คือเขาไม่สามารถจะกดเวลาอะไรได้เลยก็เลยอยู่ในอันดับสุดท้ายโดยปริยายนะครับพรุ่งนี้เชโก้จะต้องไปออกคันที่ 20 ก็ถือว่าเสียหายเยอะพอสมควรกับเจ้าตัวกันนะฮะ หลังจากนั้นมาแม็กเวอร์สตัปเปนก็กดเวลาขึ้นหัวแถวด้วยเวลา1นาที 18.063 นะครับ แล้วก็กดทุบเวลาของตัวเองลงไปอีกเป็น 18 เป็น1นาทีจุด17469 นะครับ ก่อนจะเป็น 17384 ลงไปในที่สุดเนี่ยก็ จบด้วยนะครับ session ตรงนี้นะครับก็จับคู่กับ 2 Mercedes นะครับทั้งจอร์จ รัสเซลแล้วก็ลุยส์แฮมิลตันนะครับแล้วก็ทั้งเอสเตบานโอคองอลอนโซนะครับก็ตามกันมา คนที่ 5 คันนะครับ 5 คันสุดท้ายที่ไม่ผ่านก็จะเป็นออสการ์พิอัสตรีนะครับจากแมคลาเรนโจกอนยูจากอัลฟาโรมิโอครับโลแกนซาเจนจากวิลเลียมส์วาตอรี่บอตัสนะครับจากอัลฟาโรมิโอนะครับรอบนี้นะครับอัลฟาโรมิโอนั้นเรียกว่าหลุดกันทั้งคู่เลยนะครับหลุดไปตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับแล้วก็เพเรสอีกคนหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปในรอบ Q2 กันนะครับคราวนี้กลายเป็น Ferrari ของชาร์ลเลอแคลร์นะครับที่เซตมาในหัวแถวด้วยเวลาสวยหรูในตอนนั้น1นาที 17.560 แต่ไม่นานเกินรอนะครับ Max เวอร์สตัปเปนก็กดทุบลงไปเป็น1นาที 17.219 ในที่สุดก่อนที่อลอนโซจะตามมาติดๆนะครับแล้วก็ Max เองก็เข้าไปทุบเวลาของตัวเองลงไปอีกครั้งเป็น1นาที 17.056 นะครับขึ้นหน้าอลอนโซแล้วก็คาร์ลอสไซของ Ferrari ไปนะครับ ในรอบนี้คนที่ไม่ผ่านนะครับก็เป็น เอสเตบานโอคองนะครับแล้วก็ยูกิซูโนดะแล้วก็แรนโดนอริสแล้วก็เควินแมกนูเซนแล้วก็นิกเดอฟรีนะครับรู้สึกว่าคนที่ไปวิจัยกรวดในโค้งที่ 3 โค้งเดียวกันกับทางเซร์จิโอเปเรสก็คือแรนโดนอริสจากแมคลาเรนนั่นเองฮะ ทีนี้นะครับมาดูในรอบที่สุด3นะครับก็คือรอบสุดท้ายจะ final นะว่าใครจะอยู่ใน grid start อันดับที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ คราวนี้นะครับเวอร์สตัปเปนไม่ปล่อยให้คนอื่นขึ้นไปเซตหัวแถวนะครับเมื่อเจ้าตัวนั้นกดเวลาไป1นาที 17.578 ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับก่อนที่จะเจอพี่โซ่เนี่ยนะครับก็กดทุบลงไปเป็น1นาที 17.303 ในที่สุดก่อนที่ท่านเซอร์นะครับ ก็จะมาทุบเวลาของอลอนโซ่ลงไปอีกทีหนึ่งเป็น1นาที 17.271 นะฮะก็ท่านเซอร์อยู่ในหัวแถวอยู่ช่วงเวลาที่ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจอเวอร์สตัปเปนนะครับก็ก่อนที่หลุดไปอันดับที่ 6 ในตอนนั้นนะก็กลับขึ้นมาอีกครั้งด้วยเวลา1นาที 17.262 นะครับก็เรียกว่าเฉือนแฮมิลตันไปแค่ 0.009 วินาทีเท่านั้นแต่นะครับใครจะไปคิดว่าในรอบสุดท้ายนะครับเวอร์สตัปเปนก็ทำเซอร์ไพรส์จนได้เมื่อเขาทุบเวลาของตัวเองลงไปอีกครับกลายเป็น1นาที 16.732 โอ้โหนะครับเวลาของ Max รอบนี้โหดร้ายมากครับแล้วก็เลยกลายเป็นในรอบสุดท้ายเป็นการคั่วกันเองของ3คนทั้งแฮมิลตันทั้งเพื่อนร่วมทีมจอร์จรัสเซลแล้วก็อารอนโซนะครับแต่กลายเป็นว่ารัสเซลมาเหนือในช่วงสุดท้ายจริงๆนะครับกดเวลาปาดหน้าทันเซอร์ปาดหน้าอารอนโซขึ้นไป ตามหลัง Max อยู่ประมาณ 0.236 วินาทีฮะในขณะที่ฮามิลตันก็ปาดหน้าอลอนโซขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับออกสตาร์ทใน grid ที่3อลอนโซก็ได้ grid ที่4ไปส่วนคาร์ลอสไซนะครับของ Ferrari มาคันที่5แลนซ์สโตรมาคันที่6ครับแล้วก็ชาร์ลแคลร์มาคันที่7แล้วก็เยี่ยมยอดมากๆครับอเล็กซ์อัลบอนของวิลเลียมนะครับน้องเล็กของเราออกสตาร์ทใน grid ที่8นะครับในพรุ่งนี้จับตาดูนักแข่งสายเลือดไทยคนนี้ให้ดีหมายเลข23นะครับเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์กันส่วนคันที่9ก็เป็นปีแอร์แกสลีย์จาก RP แล้วก็นิโก้ฮาวเคนเบิร์กของฮาสมาคันที่10 5ทุกคน เราได้เห็นนะครับว่าในการต่อสู้ในรอบนี้นะครับแม้ว่า เวอร์สตาเปนจะคั่วอยู่กับอลอนโซแทบจะทุกการฝึกซ้อมในทุกรอบทั้ง3รอบก็ตามเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ว่าเป็นไปด้วยความแบลเบลอสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ2 race ที่ผ่านมาโดยเฉพาะการ qualify นะครับ การ qualify เราจะเห็นว่าอาจจะไม่ใช่งานหนักอกหนักใจของเวอร์สตาเปนนักนะครับในบาเรนแล้วก็ในซาอุเนี่ยแต่พอมาในที่นี่ก็มันไม่ได้ว่าที่จะมาได้มาแบบง่ายๆนะครับอย่างน้อยๆก็คือเวลาก็เรียกว่าขึ้นหน้ากันผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอยู่เนี่ยผมเลยมองว่ามันก็เป็นการ qualify ที่น่าลุ้นอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับในรอบนี้บ่งบอกให้เห็นชัดเจนหรือเปล่าครับว่าในทีมอื่นที่ตอนนี้ยังคงเป็นรองยังคงตามหลัง Red Bull อยู่เนี่ยก็มีพัฒนาการที่เริ่มที่จะดีขึ้นมาบ้างนะครับอย่างน้อยๆเราได้เห็นนะฮะว่า Mercedes ของทั้งเซอร์ลุยสแล้วก็จอร์จรัสเซลเนี่ยก็จากที่เคยตามอยู่ร่วมๆ .6 .7 อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น .2 .3 มันก็ไม่ถือว่าห่างอะไรกันมากนัก เราอาจจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับในของ sidepod ที่อาจจะสังเกตได้อยู่แต่จะถามว่ามันจะแบบว่าชี้เป็นชี้ตายว่ากลับมาแล้วหรือยังคงจะเร็วเกินไปครับตราบใดที่เกมการแข่งขันยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นนะฮะในพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเนี่ยนะครับ ก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงที่เราได้เห็นใน Mercedes ในรอบนี้เนี่ยนะครับมันจะกี่เปอร์เซ็นต์จะกี่มากน้อยกันเท่าไหร่นะครับอาจจะยังยืนยันไม่ได้ชัวร์แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในที่นี่มันก็เป็นสนามที่มันเข้าทาง Mercedes เข้าทางท่านเซอร์อยู่แล้วท่านเซอร์ก็ไปกด pole ระเบิดระเบ้อเลยนะครับในช่วงที่ยุคที่เกรียงไกลอยู่ในช่วง 2-3 ปีย้อนหลังลงไปนู่นนะครับคงจะพอจำกันได้ ดังนั้นก็คือผลงานมันก็อาจจะอ้างอิงจากของเดิมได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ผมอาจจะมองนะครับว่าเวอร์สตัปเปนนั้นยังคงเหนือกว่าคนอื่นอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวรถหรือจะมองในมุมไหนก็ตามเนี่ยแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นการเหนือแบบได้ลุ้นครับนะฮะ แล้วอย่าลืมว่าอีกอย่างหนึ่งที่มันน่าจะผิดแผนพอสมควรก็คือการที่ Red Bull นั้นไม่มีเซอร์จิโอ เพเรสนะครับในหัวแถวเพราะว่า grid start ของเพเรสอยู่คันสุดท้ายนะครับเจ้าตัวนั้นก็ไปวิจัยกรวดจนกลับขึ้นมาไม่ทันเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ แผนของทาง Red Bull เนี่ยก็น่าจะวุ่นวายพอสมควรนะครับนอกจากว่าอาจจะมีจุดไคลแม็กซ์ที่มันจะพลิกแพลงในส่วนของ เรื่องของ safety car เรื่องของอะไรยังไงกันหรือเปล่าที่จะทำให้เพเรสเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนกับที่เจด้าหรือเปล่าที่ออกสตาร์ทท้ายๆก็สามารถที่จะไล่ขึ้นมาได้โดยง่ายเนี่ยนะฮะยังคงเดายากอยู่มันมีหลายปัจจัยนะครับในอัลเบิร์ตพาร์คเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นตามอะไรเป๊ะๆก็ต้องมาลุ้นสภาพดินฟ้าอากาศลุ้นเรื่องของยางของอะไรด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วในที่นี้เราก็ได้เห็นนักแข่งบางคนนะครับที่ เรียกว่า ผลงานเนี่ยอาจจะแบบว่าทำให้พวกเราเนี่ยได้ร้องว้าวขึ้นนะครับอย่างน้อยก็คือคงจะเป็นวิลเลียมส์นะครับน้องเล็กของเราเนี่ยนะครับมาใน grid ที่ 8 อัลบอนก็ถือว่ามี sector 2ที่โดดเด่นเหมือนกันเลยนะฮะไม่ธรรมดาเลยดังนั้นก็อาจจะเป็นตัวป่วนให้กับหลายๆคนได้หรือเปล่าในพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันในตรงนั้นนะครับแล้วทีมฮาร์สก็ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในทุกรอบเลยนะครับอย่างนิโก้ฮาวเคนเบิร์ตนะครับซึ่งเขา ก็ถือว่าทำผลงานได้โดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างแมกนูเซนเนี่ยชัดเจนนะครับดังนั้นก็น่าสนใจนะครับว่านักแข่งจอมเก่าคนนี้นะอาจจะเป็นยังไงกันหรือเปล่าแต่ที่ไม่เปรี้ยงเท่าไหร่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือน Ferrari ไหมฮะเลอแคลร์เกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่แน่ใจเหมือนกันคาร์ลอสไซก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไรมากนักคือมันกลายเป็นว่าเราตัด Red Bull Racing ออกไปดีกว่านะครับก็คือให้เขาอยู่ด้านบนสุด นะฮะ ให้เขาอยู่ด้านบนสุดแต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือกลายเป็นว่า Aston Martin ในตอนนี้ปกติที่ขึ้นหน้า Mercedes มาโดยตลอดใน2สนามล่าสุดเนี่ยแต่คราวนี้ก็มาพลาดท่าให้กับรัสเซลแล้วก็แฮมิลตันเนี่ยก็ถือว่าน่าจับตามองนะครับว่า Aston Martin เนี่ยอาจจะยังอยู่กับที่ก็ยังแข็งแกร่งอยู่เท่าเดิมแต่ Mercedes นั้นได้ขยับขึ้นมาแล้วหรือเปล่าแล้วขยับขึ้นมาได้มากได้น้อยตรงนี้ต่างหากนะครับที่น่าสนใจดังนั้นเวอร์สตัปเปนจะโดนลุมหรือเปล่าในพรุ่งนี้นะครับหรือว่าจะพุ่งจูดนำม้วนเดียวจบพับสนามบุกตามเคยตอนเที่ยงตรงนะครับ ตามจริงก็อยากให้ทุกคนไป standby รอตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะประมาณสัก 10-20 นาทีได้ก็จะดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า นาเบสนาดุกนะครับผมเข้าใจว่าทั้งสองท่านก็น่าจะไปประจำการนะครับรับบทวิเคราะห์ให้พวกเราได้ดูข้อมูลที่มันจำเป็นจะได้ดูได้อย่างมีอรรถรสได้อย่างมันเร้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในเวลาประมาณเที่ยงตรงกันนะฮะ ก็คงจะเสร็จสิ้นนะครับต่อให้มี safety car หรือไม่มีอย่างไรเนี่ยบ่าย 2นะครับเราก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าใครจะประสบความสำเร็จบนโพเดียม3คนนะครับตำแหน่งแชมป์จะเป็นใครนะครับในอัลเบิร์ตพาร์คในที่นี่แล้วฮะแล้วก็ในส่วนของ MotoGP นะครับใครสนใจจะไปดูค่ำคืนนี้ ตี 1นะครับรอบ sprint นะครับแข่งขันกันครึ่งทางเนี่ยก็ไปดูได้นะครับในทาง ไม่แน่ใจว่า PPTV HD 36 เนี่ยดูผ่านหน้าจอทีวีได้ไหมแต่ชัดเจน1,000,000%ดูช่องทางออนไลน์ได้ก็คือ Sport TV 2 แล้วก็ BT Sport 2 นะครับสำหรับ sprint ตีหนึ่งนะฮะแต่พรุ่งนี้นะครับคืนพรุ่งนี้จะเป็น Full Race อันนี้เที่ยงคืนนะครับสำหรับ MotoGP สนามที่ 2 ที่อาร์เจนตินากันนะครับทุกคนแจ้งกันไว้นะครับพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนนะครับ